จะเอ <laughs> สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ต้องตกใจนะกับทรงผมอลังการของบี บีจะไปธุระบีก็เลย <laughs> อลังการนิดนึงยังไม่ถึงเวลาเพื่อนปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวทรงผมมันจะเสียทรงนะเพื่อน <laughs> ก็เลยแบบว่ามีสภาพไหนบีก็ออกสื่อได้นะเพื่อนบีไม่อายนะวันนี้บีจะมาเล่าต่อนะเพื่อนว่า ผ่าตัดครั้งที่หนึ่งนั้นเพื่อน ต่อนะเพื่อน ผ่าตัดครั้งที่หนึ่งบีก็ไปหาหมอใช่ไหมหมอเขาก็สำรวจกระดูกเราก่อนนั้นเพื่อน สำรวจกระดูกเราอธิบายเราเขาก็หมอก็บอกว่า จะตัดตรงนี้นะเพื่อน แล้วก็หมอให้บีแลบลิ้นขึ้นมา ทำอย่างนี้นะเพื่อน เอาลิ้นมาให้สุดเลย สุดลิ้นเราตรงนั้นคือบริเวณที่ฉันจะตัดเธอนะหมอเขาบอกบีอย่างนี้ ทีเนี้ย หมอก็จะขยายนานเพื่อนจะขยาย แล้วก็ จะตัดข้างล่างนะเพื่อนข้างล่าง เดี๋ยวบีจะบอกก่อนว่า ก่อนที่บีจะผ่าตัดเนี่ยเวลาบีอ้าปากเนี่ยนะเพื่อนเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ย มันจะดังก๊อก แล้วมันก็หลุดนะเพื่อนหลุดมาต้องบ้องหูเลยบีก็เจ็บมากเลยนะเวลาบีหุบบีก็จะปวดมาก แล้วบีเคยขากรรไกรค้างนั้นเพื่อนหมอเขาก็เขย่าเขย่าเขาก็ตีขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้หมอเขาขยาย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายบี ว่าเขาจะทำข้างบนก่อนนะตัดปุ๊บขยับมาข้างหน้า แล้วก็ขยาย หมอเขาอธิบายนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ย หมอเขาก็ถามบีว่า บีมีอะไรจะถามเขาไหม <laughs> บีก็เลยบีกลัวเดี้ยงนะเพื่อนกลัวแบบ ตายอ่ะตายไม่หมอเราก็ถามหมออย่างนี้ใช่ไหม หมอเขาก็ขำเราก็บอกว่า ไม่ตายอะไรเงี้ยหมอก็บอกไม่ตาย <laughs> หมอเขาก็บอกบีว่า เขาจะไม่ไปยุ่งกับเส้นประสาทบีนะเธอมีแค่ปัญหาเธอไม่ได้เป็นโรค เขากำลังแก้ปัญหาบีอยู่ แก้ปัญหาเธอเธอก็จะดีขึ้นเขาพูดกับบีอย่างนี้ ทีเนี้ย เขาก็เอาคอมพิวเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบายบีว่าเส้นประสาทมาตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาจะตัดแค่นี้อย่างเงี้ยเขาจะไม่ไปยุ่งกับเส้นประสาทเราเพราะฉะนั้นอันตรายเนี่ยมันน้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่100%อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีโรคแทรกซ้อนเราอายุยังน้อยอยู่แต่บีเป็นคนแบบ <laughs> บีเป็นคนหลายโรค นะเพื่อนๆทีเนี้ย เขาก็ ผ่าตัดเสร็จเขาให้เราบริหารนะเพื่อนคือว่า ขยายปุ๊บเขาก็ให้บีทำเทอราพีแบบว่า พับลิ้นไปข้างในแล้วก็อ้าปากเนี่ยงอกงอกเนี่ย เพื่อที่จะให้ตรงนี้มันขยับมาอยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะคะเพื่อนซึ่งมันก็ยาก <laughs> เวลาอ้าปากหุบลิ้นแล้วก็อ้าอย่างเงี้ยมันยากไงเพื่อนบางทีเราก็ทำผิดอะไรเงี้ยเราก็ทำเรื่อยๆจนกระดูกมันมาอยู่ตำแหน่งเดิมเพราะว่า ก่อนที่บีจะผ่าตัดเนี่ยตรงนี้มันแคบ แล้วมันไปเบียดกันอยู่เวลามันไม่มีที่นะเพื่อนมันก็เลยเวลาบีอ้าปากมันก็เลยหลุดมันไม่มีที่ มันไปเบียดกันอยู่ ทีนี้พอวันที่เราผ่าตัดนะเพื่อนตัวเย็นเย็นนะเย็นแบบหัวใจบีนี่เต้นบามปามปามมันจะหลุดไปเลยนะใช่ไหม ทีนี้เขาก็ไปในห้องพักเนี่ยเขาไม่ให้ญาติเราอยู่นานเพื่อนหมอก็ไล่กลับเลยเขาบอกว่าเขาให้เราอยู่ในห้องพัก ญาติก็ให้เขียนเบอร์โทรบอกฉันจะดูแลเขาเองมีพยาบาลดูแลเรา เรามีอะไรเขาจะโทรหาญาติเราญาติก็ถามบีอยู่ได้ใช่ไหมเราก็อยู่ได้แล้วไม่เคยผ่าตัดนั้นเพื่อนไม่เคยแบบใหญ่โตขนาดเนี้ย ทีนี้พยาบาลเขาก็เข็นเราไป หน้าห้องผ่าตัดไปก่อนเวลานั้นเพื่อนไปก่อนเวลา ทีนี้มันก็ผ่านประตูเหล็กหลายชั้นมากเลยกว่าจะไปถึงมีแต่การ์ดการ์ดการ์ดอย่างเงี้ยนะ เอาการ์ดแตะแล้วก็ประตูเปิดเงี้ยมันหลายชั้นมากเหลือเกินพี่โอ้โห <laughs> ผ่านประตูเป็น 5-6 ประตูเงี้ยกว่าจะไปถึงห้องผ่าตัดเขาก็เอาบีไปตั้งไว้ตรง หน้าห้องผ่าตัดนะเพื่อนเพราะว่าคนที่เขาจะวางยาสลบแล้วเนี่ยเขาก็ ยังเตรียมของอยู่นะเพราะเราก่อนเวลาเราไปก่อนเวลา ทีเนี้ยไอ้ทางเดินมาเนี่ยเพื่อนมันวังเวงมากเลยนะ มันเป็นทางเดินที่แบบหมอผ่าตัดคนอื่นน่ะแล้วเขาก็เดินผ่านมา <laughs> เขาก็เห็นบีนอนอยู่เขาก็แบบว่าสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยถอยถอยถอยนะหมอคนนั้นมาก็ถอยถอยถอยเราเนี่ยนะถ้าหมอไม่ทักเราจะไม่ตื่นเต้นเลยหัวใจจะวายเงี้ย หนีดีไหมวะ <laughs> กลัว หนีไม่ได้เพราะว่าผ่านลิฟต์มาหลายอันผ่านประตูมาหลายอันมีแต่การ์ดอย่างเงี้ยถ้าหนีก็เรื่องใหญ่เราก็คิดในใจว่าเราจะหนี <laughs> เรากลัวนั่นเพื่อนพี่ก็สวดมนต์พี่ก็ร้องเพลงในใจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหมอที่เขาวางยาสลบเขายกมือให้วีตรงกระจกว่าอีก5 นาทีนะฉันจะเอาเธอเข้าอะไรอย่างเงี้ย พอเขาเอาเข้าไปใช่ไหมเพื่อน เราก็พยายามบอกเราว่าไม่กลัวนะไม่งั้นถ้าเรากลัวมากๆหัวใจเราเต้นแรงใช่ไหมเพื่อนหัวใจจะวายอย่างเงี้ยจะช็อกตายอย่างเงี้ยใช่ไหมตายก่อนผ่าตัดทำไง หมอเขาก็แบบเตียงเรานอนไปใหญ่ๆนั่นเพื่อนแต่ว่า ไอ้เตียงผ่าตัดมันเล็กมากเลยเล็กจนเล็กกว่าตัวบีอีกนะเพื่อนแบบถ้าจนไม่เต็มตัวเราเขาก็ให้เราขึ้นนอนนะปลดเสื้อผ้าเราออกแบบไม่ให้มันแน่นเนาะ เขาก็ล็อกแขนล็อกขาเขาก็บอกว่าฉันล็อกเธอไว้ไม่ให้เธอร่วงนะบิ๊กก็บอกโอเคโอเค <laughs> แล้วเอาอะไรไม่รู้ทับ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 หนักนะพี่โอ้ยยังไงก็ดิ้นไม่ไหวอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทีนี้เขาก็ หมอที่เขาวางยาสลบมาหาบีใช่ไหม เขาบอกฉันเป็นหมอวางยาสลบเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเธอกลัวไหมคือบีตัวเย็นมากเลยเขามาจับมือบีว่าตัวเย็นมากหน้าซีดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่ต้องกลัวนะอย่างเงี้ย ครั้งแรกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบีก็บอกครั้งแรก <laughs> ไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อันตรายนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใส่ชีพจรเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ก้มมากอดเราใช่ไหมก้มมากอดเราไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ทิ่มเข็มลงไป <laughs> กอดแล้วเราก็ทิ่มเข็มลงไปใช่ไหม เขาก็บอกเขาจะวางยาสลบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหายใจเข้าลึกๆนะหายใจเข้าลึกๆ บีก็ <laughs> ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลยนะบีกะว่า บีจะสลบนานๆ <laughs> เราคิดเองเพื่อนๆว่าเราสูดหายใจเข้าลึกๆเราจะสลบนานเราคิดเองแต่จริงๆแล้วก่อนผ่าตัดเนี่ย เขาก็ให้บีไปคุยกับหมอที่วางยาสลบเขาก็อธิบายบีว่า บีจะผ่าตัดเท่านี้ชั่วโมงนะจะใส่ยากี่โดสจะฉีดเข้าไปเท่าไหร่ยาดมเท่าไหร่ ยาจะทำงานยังไงกับร่างกายเราเราจะสลบนานแค่ไหนเราจะตื่นตอนไหนเขาก็อธิบายเรานะมันก็ไม่มีผลกับเราหรอกการที่เราจะ สูดเข้าไปลึกๆแล้วสลบนานๆนะไม่คิดเอาเองกลัวไง กลัวแบบว่าเอาตื่นมาหมอยังเลื่อยกระดูกบีอยู่ยังเคาะบีอยู่อย่างเงี้ยเอาไงอะใช่ไหม ทีนี้หมอก็บอกไม่ต้องกลัวนะหลับฝันดีนะนะพี่ก็หลับไปเลยเราฟังได้ยินหมอแค่นั้นเลยเราก็หลับไป แล้วตื่นมาตอนที่ อยู่ในห้องพักแล้วนะเพื่อนพี่ก็สายลุงตุงนางนะก็มีคนเฝ้าเราอยู่ นั่งเฝ้าคอมเราอยู่ ที่ไปจรเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นเพื่อน ทีเนี้ย เขาก็มาปลุกบีนะ ปลุกบี ให้เราตื่นพอเราลืมตามาเขาก็ถามบีว่าเธอชื่อนี้ใช่ไหม บีก็พยักหัวบ้านเลขที่นี้ใช่ไหมเธอกินยานี้ประจำใช่ไหมเขาเหมือนเขาถามเราว่าเราจำอะไรได้ไหมอย่างเงี้ยเพื่อน บีก็ใช่อย่างเงี้ยเจ็บไหมอะไรเงี้ย บีก็ไม่เจ็บเขาก็ให้บีอยู่สักพักนะพอเราตื่นสักพักเขาก็เรียกพยาบาลที่ดูแลเรามารับเราไปห้องพักเราไอ้ช่วงที่บีขยับมือได้บีก็สำรวจตัวเองนะว่าเฮ้ยอยู่ครบ <laughs> ยังอยู่ครบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เฮ้ย เขาไม่พันเราเหมือนมัมมี่เหมือนเราดูในอินเทอร์เน็ตเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสาย นะพอบีมาที่ ห้องพักนั้นเพื่อนบีก็ให้พยาบาลถ่ายรูปให้บีหน่อย ถ่ายมันก็แบบไม่บวมนะเพื่อนเหมือน คือว่าถ้าคนไม่รู้จักบีอาจจะเอ๊ะ บีไม่สบายเฉยๆหรือเปล่าแต่ถ้าคนมันคือมันบวมนิดนึงเหมือนเราผักเหมือนเราถอนฟันเพื่อนมันมองไม่เห็น บีก็เอ๊ะไม่มีเลือดไหลไม่มีสายระบายเลือดอะไรเลยนะเขาปล่อยบีมาอย่างนั้นเลยบีก็เฮ้ยไม่ มันไม่น่ามันไม่เป็นเหมือนที่เราเห็นในเน็ตเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราก็นอนนะเพื่อนแล้วก็แบบเมายาสลบอยู่ใช่ไหมเราก็หลับต่อนะเพื่อนหลับไปจนถึงประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้เขาก็มาปลุกเรากินอาหาร ตื่นมาก็เริ่มบวมนะเพื่อนบวมเป่งเป่ง บวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนอึ่งอ่าง <laughs> แล้วโอ๊ยหน้าฉันอะไร อะไรอย่างงี้ใช่ไหม หมอเขาก็พอเราตื่นหมอเขาก็มาเยี่ยมเราเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรมีกับหมอถามแล้วก็กูดอย่างเดียวนะหมอถ้าเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดจะกูดแล้วเหรอ ไม่รู้ว่า ก็มันไม่เจ็บมันชาอยู่ใช่ไหมเพื่อนชาหมดเนี่ยแถวตรงแถวเนี้ยชาไปหมดเลยนะ ทีเนี้ย พอวันที่สองนะเพื่อนหมอเขาก็มาหมุนน็อตให้เรานะเพื่อนหมุนน็อตให้เรา หมุนหมอบอกขยายอย่างนี้นะแล้วต้องเช้าเย็น แล้วแต่ถ้าเธอกลับไปบ้านเนี่ยเธอต้องทำเองนะเธอต้องหัดทำเองแล้วเราบวมมากเพื่อนบวมเป็นอ้าปากไม่ได้เนี่ย เราก็ทำไม่ได้เนาะ ตอนเย็นก็ต้องหมุนเราก็เรียกพยาบาลเรามา หมุนให้เราหน่อย พยาบาลเขาบอกเขาไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าขยับกระดูกเราเขาเคยแต่แบบล้างแผลตัดได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าต้องมาขยับกระดูกคนไข้เนี่ยเขาไม่เคยเห็นเธอเป็นคนไข้คนแรกรู้ไหมฉันเป็นพยาบาลมาแต่สาวจนฉันจะเกษียณบีก็บอกบีไปตรงไหนก็คนแรกคนแรกเนี่ย บีเคยใส่มาแล้วบีก็รู้ บีก็บอกว่าคือเราหน้าบวมเนาะเราอ้าปากเราไม่เห็นนะเพื่อนยังไงก็มองไม่เห็นเราต้องส่องกระจกก็มองไม่เห็นเราอ้าปากไม่ได้บีก็แค่เธอเสียบนั่นเพื่อนเสียบให้ฉันหน่อย เดี๋ยวฉันจะหมุนเองเพราะบีเคยหมุนแล้วเนี่ยบีเคยใส่ตอนนั้นแล้วนะครั้งหนึ่งอะก่อนผ่าตัดที่หมอลองให้ใส่ เขาแบบมือสั่นอย่างเงี้ยนะเพื่อนเหงื่อตก เขาบอกฉันทำไม่ได้เดี๋ยวฉันไปเรียกหมอมานะเนี่ยฉันเรียกหมอมาให้เธอ เขาก็โทรไปเรียกหมอที่คลินิกนั้นเพื่อนหมอเวรก็มาคือว่าบีผ่าตัดใหญ่บีต้องมาผ่าในโรงพยาบาล คลินิกเขาก็อยู่ข้างหลังโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนั้นเพื่อนอ่ะแล้วหมอเขามาหมอก็หมุนให้บีอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน พอวันรุ่งขึ้นนั้นเพื่อน หมอที่เขาผ่าตัดใช่ไหมมา เขาก็เรียกพยาบาลในชั้นนั้นนะเพื่อนที่ทำงานกับคลินิกเขาอะที่ดูแลคนไข้เขาอะเขาเรียกมาทุกคนเลย มาแล้วหมอก็มาเสียบแล้วเขาก็หมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกขยาย ขยายให้พยาบาลดูเผื่อมีคนไข้คนอื่นมา พวกเธอจะได้ทำเป็นแล้วเขาก็หมุนเข้าหมุนออกคนนั้นคือหัวหน้าพยาบาลมาเสียบแล้วก็หัดหมุนอย่างเงี้ยเพื่อนหมุนวนมาหมุนหมุนจนบีแบบร้องอ๋ออย่างเงี้ยนะ แล้วหมอก็ถามว่าเจ็บหรอเนี่ยบีก็บอกเจ็บจริงๆแล้วบีไม่เจ็บแต่ มาหมุนบีหลายรอบเลยมันเล่นกระดูกบีอะไรเงี้ยบีก็บอกฉันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ทีเนี้ย เขาก็หมอก็สั่งบีว่าห้ามบีสั่งน้ำมูกนะเพราะว่าเขาเจาะจมูกบีใช่ไหมเพื่อนเจาะบีอย่างเงี้ยเพื่อน พอบีกลับมาบ้านเนี่ย พอบีอยู่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเนาะ บีก็กลับมาบ้านบีก็ต้องหมุนเอง บีก็ใช้คนนั้นใช้คนนี้ไม่มีใครกล้าทำให้บีเลยทุกคนแบบถอยจากบีหมดเลยกลัวหมดเลยใช่ไหม ถ้าบีหมุนเองไม่ได้เนี่ยบีก็ต้อง ไปหาหมอเช้าเย็นแล้วไกลมากนั้นเพื่อนเพื่อที่จะไปหมุนเอง ทุกคนไม่กล้าทำให้บีเพราะว่าเขากลัวบีเจ็บเขากลัวทำผิดเพราะว่าขยับกระดูกใช่ไหมเขากลัวทำผิด บีเองบีก็กลัวใช่ไหมกลัวนะเพื่อนแต่ว่าเราต้องทำบีก็ เงยแล้วบีก็ เสียบรูไม่เข้าสักทีนะเพื่อนแค่ใช้คนมาเสียบเขาก็ไม่กล้าเขากลัวเราเจ็บนะ บีก็ทำยังไงวะบีก็หักกระจก cosmetic นั้นเพื่อนอันเล็กๆแล้วก็บีก็วางบนลิ้นอันนี้บีบอกเทคนิคนั้นเพื่อนเผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังทำนะ <laughs> เทคนิคนั้นเพื่อน ก็วางกระจก เล็กอะในลิ้นเราให้มันสะท้อน แล้วถือกระจกอันนึงเราก็มองรูมันนะเจียบแต่มันก็ใช้เวลานานนะ แล้วก็ต้องเอากระจกออกถ้าเรามองในกระจกปุ๊บ เราหมุนตามกระจกเนี่ยกระดูกเราจะหุบมาคืนมันไม่ขยาย บีต้องเอากระจกออกแล้วบีหลับตาแล้วบีก็จินตนาการว่าบีผลักไว้ข้างหลังนะมันก็ขยายเวลาขยายมันก็จะวืด กรืด <laughs> หลอนมากเลยบีก็กลัวเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน ที่พอบีหมุนไปสักประมาณ2 อาทิตย์นะเพื่อนมันก็ถึงเวลาที่หมอนัดตัดได้แล้วก็ตรวจเราว่าขยายแค่ไหนแล้วนั้นเพื่อนมันก็ขยายรูไปเริ่มเลยนะ หมอก็บอกโอ้ยเธอเก่งมากเลยใครหมุนให้เธอเนี่ยบีก็บอกใครจะหมุนละหมอฉันก็หมุนเอง <laughs> ไม่มีใครหมุนให้ฉัน ก็กลัวฉันหมดอะไรอย่างเงี้ยเธอทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็บอกฉันก็มีวิธีของฉันเนี่ยแหละฉันมาสู้ <laughs> แล้วหมอก็แบบวัดนะคะเพื่อนวัดกระดูกเราว่ามันกว้างกว่าข้างล่างหรือยังยังไม่กว้างเขาบอกเธอต้องกลับไปหมุนอีกนะสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเขาก็นัดบีอีกที พอบีกลับมาปุ๊บบีก็หมุนนั่นเพื่อนมันเริ่มแน่นเนาะ เริ่มแน่นแล้วกุญแจมันก็หักหลายอันมากเลยเดี๋ยวบีให้ดูกุญแจ <laughs> กุญแจมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนี่นะ เราต้องเสียบเข้าไปให้มันเข้าล็อกแบบเนี่ยเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยเนาะงอๆเงี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปแล้วพอเวลามันหลายวันแล้วนั้นเพื่อนมันแน่นอะ กระดูกมันเริ่มแน่นบีผลักไปแล้วบีก็กลัวด้วยนะมันทิ่มบีนะตรงคอบีเนี่ยเจ็บมากเลยเพราะมันหัก ทีเนี้ย พอบีหมุนไปปุ๊บมันเริ่มรูใหญ่และใหญ่กว่าฟันเนี่ย ฟันข้างหน้าบีใหญ่มากนะเพื่อนใหญ่กว่าฟันหน้าบีอีกอ่ะบีก็เลยหยุดบีก็เป็นหมอเองเว้ยรูใหญ่แล้วหยุดดีกว่าเว้ย <laughs> หยุดก่อนที่จะถึงวันที่หมอนัดประมาณสัก 3-4 วันนั้นเพื่อนหยุด แล้วพอถึงวันหมอนัดหมอก็ไปวัดเรานะเพื่อน ยังไม่พอหมอพูดอย่างเงี้ยเราก็บอกโหหมอรูใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่บอกหมอนะว่าเราหยุดมา 3-4 วันเราไม่บอกหมอเนี่ยหมอด่า เราตัดสินใจเอง หมอก็หมุนอีก 4-5 ครั้งนั้นเพื่อน แล้วหมอก็บอกว่าเธอต้องกลับไปหมุนอีกนะสัก 3-4 วัน แล้วค่อยมาหาฉันอีก บีก็กลับมาหมุนบีบอกโหหมอรูใหญ่ขนาดนี้มันจะปิด ฟันมันจะกลับมาคืนไหมบีก็กลัวว่าฟันบีมีรูใช่ไหมรูตรงไหนไม่มีข้างหน้าไงเพื่อน <laughs> อายคนอื่นเขาเนาะจะทำยังไง เราก็มาหมุน แล้วทีเนี้ยหมอเขาก็บอกพอถึงวันนัดหมอก็บอกมันพอดีแล้วนะอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ล็อกนั้นเพื่อน ล็อกกุญแจไว้นะเพื่อนไม่ให้มันขยับเนี่ย มันก็แน่นมากไอ้ช่วงที่ยังไม่ล็อกนั้นเพื่อนมันหลวมนะฟันบีแบบชิโบชิเบ้หมดเลยนะมันหลวม เวลาบีกินน้ำบีกลืนน้ำลายอย่างเงี้ยมันก็จะดังคลอกแคลกคลอกแคลกตลอดเลยนะเพื่อน ที่เวลาบีนอนน่ะเรายังนอนกัดฟันอยู่อะ เราก็กัดฟันนะเพื่อนมันก็คือฟันเราผิดตำแหน่งหมดแล้วมันก็จะแบบพอเรากัดฟันปุ๊บมันก็จะ พลุบตกร่องมาอย่างเงี้ยโหยปวดน้ำตาเล็ดเลยนะเพื่อนแล้วบีก็ทำไงบีก็บอกหมอกัดฟันหมอเขาให้พลาสติกเบียร์เพื่อนชี้เนมาใส่ข้างล่าง ไม่ให้เราเจ็บนะเพื่อนไม่ให้มันตกร่องมันก็ตกเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะเรากัดฟันแรงกลางคืนเนาะเรานอน บีก็ทำไงบีก็ นอนกัดลิ้นตัวเองเพื่อนนอนแล้วก็เอาลิ้นคาอย่างเงี้ย ถ้าเรากัดลิ้นตัวเองเนี่ย เราจะรู้สึกตัวเราจะตื่นใช่ไหม <laughs> กัดจนลิ้นระบมหมดเลยนะเพื่อนทีนี้ฟันเรามีรูใช่ไหมเราก็ไม่กล้าคุยกับใครนะบีก็ไปไหนบีก็ใส่แมสนั้นเพื่อน4 เดือน3 เดือนกว่าจะ4 เดือนไว้อย่างนั้นจนกว่า กระดูกเราติดกันดีหมอบอกประมาณ 3-4 เดือนนะให้กระดูกเธอติดกันดีก่อน ถึงจะถอดออกเราก็ 3-4 เดือนกระดูกมันติดกันแล้วเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็กลัวใช่ไหม ทีเนี้ยพอ นั่นแหละถึงเวลานั้นเพื่อน3 เดือนกว่า4 เดือนหมอเขา ก็มางัดไอ้ตัวแมงมุมออกนั้นเพื่อน เราก็งัดแบบเรากลัวมันจะหลุดมาทั้งแผงใช่ไหมเราก็กลัวใช่ไหมงัดแล้วเขาก็ใส่เหล็กดัดฟันให้เรา ดัดฟันข้างนอกนั้นเพื่อนแล้วข้างในเขาก็ใส่ ดันไว้ไม่ให้เขากลัวกระดูกคือข้างนอกเขาดึงฟันให้รูเรากลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมเพื่อนให้รูเราปิด ส่วนข้างในเนี่ยเขาก็ใส่ดันไว้แบบ คือมันมีเหล็กโค้งๆนะเพื่อนโค้งมาอย่างเงี้ยดันไว้แล้วก็โค้งมาข้างหน้าตามรอยไอ้นี่เราเนี่ยแหละ โค้งมาดันไว้ เขากลัวกระดูกเขาจะไม่ให้กระดูกมันขยับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน ทีเนี้ยก็จนกระดูกเราเนี่ย รูข้างหน้าบีเนี่ยจนมันปิดนานเพื่อนทีนี้เขาถึงจะส่งตัวบีไปผ่าตัดรอบที่2 วันนี้ก็ยาวแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยววันหลังบีมีเวลาบีจะมานั่ง เล่าให้ฟังเรื่องผ่าตัดครั้งที่2นะเพื่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มากดติดตามแล้วก็มานั่งฟังบีจนจบนะคะ <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ